Mechanical Size TKL ที่เข้าใจและออกแบบมาเพื่อชาวเกมเมอร์สายเล่นเกม ไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันการดีไซน์ Asus ROG ตัวนี้จะมีอะไรน่าสนใจไปรับชมพร้อมกันกับ FreshZ ได้เลยค่ะ สวัสดีชาวคลั่งรัก gaming gear แล้วก็ชาวคลั่งรักคีย์บอร์ดทุกท่านค่ะ ช่วงนี้มีคีย์บอร์ดที่น่าสนใจออกมาหลายตัวเลย ทาง Asus ก็ไม่พลาดค่ะ ส่งน้อง ROG Strix Scope NX TKL มาเข้าสู้ ตัวนี้มัดใจด้านการเล่นเกมของเฟซเต็มๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่มแกะกล่องแล้วก็ดูของด้านในกันเลย ทางแบรนด์ Asus ROG เขาจัดเต็มเรื่องกล่องมาอยู่แล้วค่ะ ด้านในเปิดมาก็เจอกล่องอีกรอบนึง ถ้าเปิดมาแล้วก็จะเจอกับพระเอกของเราเลยค่ะ มีถุงสีดำห่อมาให้ดีไซน์ดีมาก เปิดแย้มๆ spoil นิดนึง ของในกล่องด้านล่างก็ยังมีที่รองข้อมือมาให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็น่าจะถูกใจสำหรับคนที่ชอบวางข้อมือ และถุงท้ายสุดด้านล่างนะคะก็จะเป็นใบคู่มือสติกเกอร์ต่างๆ ส่วนใหญ่ก็คือไม่ค่อยได้แกะมาใช้สักเท่าไหร่นะคะ ก็นอนกล่องต่อไป ยังไม่หมดค่ะ เขายังแถมสายการเชื่อมต่อมาให้ด้วยนะคะ จะเป็นแบบสายถัก แล้วก็ยังมีที่พันสายมาให้ด้วยสำหรับหัวการเชื่อมต่อนะคะ จะเป็นแบบ ยู เอส บี Type A to Type C แถมมาแบบนี้ก็แปลว่าคีย์บอร์ดของเราค่ะ สามารถเปลี่ยนสาย custom ได้หรือจะใช้กับที่เขาแถมมาในกล่องก็ได้เลย ไปเริ่มดูกันที่การดีไซน์ค่ะ เห็นครั้งแรกก็ถือว่าหรูหราตามสไตล์ Asus ROG เลยนะ ในการดีไซน์ตัวนี้ค่ะ เขามาในคีย์บอร์ด TKL หรือหลายคนก็อาจจะเรียกเป็นคีย์บอร์ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แน่นอนค่ะ เขาก็จะไม่ค่อยกินพื้นที่มาก ทำให้เวลากวาดเมาส์เนี่ยมีพื้นที่เยอะมากขึ้น ตรงเพจด้านหน้าเขาจะใช้วัสดุเป็นอลู ตอนแสงสะท้อนก็คือสวยมาก หลายๆคนอาจจะคิดว่า เอ้ย ไฟจะดูดหรือเปล่าแต่ใช้มาก็ยังไม่เจอนะคะ อันนี้ก็อาจจะอยู่ที่สายไฟของแต่ละบ้านด้วย ในส่วนของเรื่องไฟค่ะ คีย์บอร์ดตัวนี้ก็จะเป็นไฟ RGB สามารถปรับได้เลยนะคะ มีทั้งตรงโลโก้ ตรงตัวอักษร และที่น่าสนใจค่ะ คือเขามีไฟตรงด้านขอบด้วย อันนี้สวยมากทุกคน ไฟของคีย์บอร์ดรุ่นนี้ถือว่าค่อนข้างจะสว่างเลยนะคะ สายลงลิเก RGB sync ไฟต่างๆเนี่ยน่าจะชอบกัน แค่นั้นยังไม่พอค่ะ เขายังแถมที่รองข้อมือมาให้ อันนี้ถือว่าแบบนุ่มนิ่มสบายมือมาก บางคนอาจจะใช้คีย์บอร์ดเอาไว้พิมพ์งานนะคะ หรือว่าลองตอนเล่นเกมไปด้วยเนี่ย ก็ถือว่าตอบโจทย์เลยค่ะ หรือว่าถ้าเกิดบางคนรำคาญนะคะ ก็สามารถดึงออกได้เพราะว่าน้องเป็นการเชื่อมต่อแบบแม่เหล็ก อันนี้มาชวนสังเกตกันสักนิดนึงค่ะ คีย์บอร์ดตัวนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อชาวเล่นเกมโดยเฉพาะนะคะ ตรงปุ่ม control เนี่ยมันใหญ่กว่าคีย์บอร์ดปกติทุกคน อันนี้ก็เพื่อจะให้สะดวกต่อการใช้งานนะคะ บางคนเล่นเกมก็ต้องใช้ปุ่ม control เยอะเนาะ แล้วก็มือเนี่ยจะชอบไปโดนปุ่ม Windows แทน อ้าว เปิดหน้าต่าง Windows แล้วเกมก็เด้ง แพ้ แต่ตรงนี้เขาเกิดมาเพื่อแก้ pain point ค่ะ ก็จะมีขนาดที่ใหญ่กว่าปกติ อันนี้ถือว่าเฟซชอบนะคะ ตอนแรกเข้ามา เอ้ยทำไมมันเลยใหญ่ๆนะ อ๋อ เหตุผลเขาเป็นแบบนี้นี่เอง พาไปส่องด้านหลังของตัวคีย์บอร์ดกันบ้างค่ะ มาแบบเด่นๆเลยนะคะ ก็คือยางรองด้านหลังกันลื่น เขาให้มาหลายจุดมากทุกคน อันนี้ก็คือดีค่ะ บางคนเนี่ยวางคีย์บอร์ดไว้แล้วมันก็อาจจะเลื่อนได้ตอนเราเล่นเกมกันแบบมันๆเข้ามือ อ้าว เลื่อนปุ๊บกดปุ่มไม่โดน แพ้อะไรแบบนี้นะคะ แล้วด้านหลังเนี่ยเขาก็ยังมีการแบบเล่นลวดลายต่างๆด้วยถือว่าใส่ใจมากสำหรับพอร์ตการเชื่อมต่อค่ะ อย่างที่แจ้งไปเนาะว่าเป็นแบบ ยู เอส บี Type C ตรงนี้เราสามารถถอดสายออกพกพาสะดวกมากขึ้นนะคะ หรือว่าจะแบบว่าซื้อสาย custom มาใช้ก็ได้ ให้แบบมีความหล่อเท่ และคีย์บอร์ดตัวนี้ค่ะแค่เสียบแล้วก็ใช้งานได้เลยนะ ไม่ต้องลงโปรแกรมก็ได้หรือว่าถ้าเกิดใครอยากเน้นโปรแกรมด้วยเขาก็มีให้ดาวน์โหลดเหมือนกันค่ะ ด้านหลังเขาก็ยังมีตัวปรับระดับมาให้ด้วยนะคะ ตรงนี้เราสามารถปรับเพิ่มได้อีกหนึ่งระดับ ทางแบรนด์เขาใส่ใจค่ะออกแบบมาตามหลักการอ้างอิง ergonomic หรือว่าสรีรศาสตร์นั่นเองทำให้ได้มุมองศาที่พิมพ์ถนัดมือหรือว่าเล่นเกมถนัดมือมากขึ้น Mechanical Keyboard ไม่พูดถึงสวิตช์ก็คงไม่ได้ค่ะ สวิตช์ตัวนี้เนี่ยเป็นการออกแบบจากทาง ROG เลยมาในชื่อ ROG เอ็น เอ็กซ์ เฟซได้รับมาเป็น Red Switch นะคะ แน่นอนว่าการตอบสนองของเขาค่อนข้างจะไวเลยค่ะ และที่เฟซชอบมากๆเลยนะคะ ก็คือตรงสวิตช์เนี่ย housing ของเขาเป็นแบบสีใสแล้วไฟมันลอดสวยมาก ก็ไม่แปลกเลยค่ะที่ไฟจะทะลุ keycap สวยงามขนาดนั้น คีย์บอร์ดตัวนี้จะไม่สามารถถอดสวิตช์ออกมาได้นะคะ ก็จะเป็นแบบบิวมาเสร็จสรรพพร้อมใช้งานเลย ตรง stem ของเขานะคะ ก็จะเป็นแบบบวกทั่วไปนะ เราสามารถหาซื้อ keycap มาใส่เพิ่มได้ค่ะสำหรับส่วนของ feeling นะคะ แน่นอนค่ะทาง Red Switch เนี่ยเขาจะเป็นแบบ linear เป็นหนึ่งจังหวะ sound test ต่างๆ ลองเลื่อนไปฟังกันได้นะคะ ว่าเสียงจะออกมาเป็นโทนไหนสำหรับในด้านการเล่นเกมเนี่ยเฟซก็ไม่มีอะไรติเลยนะคะ ใช้งานได้ปกติ อีกอย่างเฟซค่อนข้างที่จะเบื่อทาง Blue Switch แล้วด้วยก็เลยติดการใช้ Red แล้วก็ Brown มากกว่า ในด้านของ keycap เฟซรู้สึกว่าค่อนข้างจะเป็นเอกลักษณ์ของทางแบรนด์ Asus rog มากเลยนะ ฟอนต์ของเขาอ่ะมันดูเป็นเฉพาะมากๆเลยมองแล้วรู้เลยว่าเอ้ยเนี่ยคือของ ROG นะสำหรับเนื้อสัมผัส keycap นะคะเขาจะออกให้ feel แบบมันๆหน่อย ตัวนี้จะเป็นไฟลอดค่ะ แล้วก็ฟอนต์จะเป็นภาษาอังกฤษ ในส่วนของไฟทะลุเนี่ยเขาก็ยิงมาทั้งตรงด้านบนแล้วก็ด้านข้างเลยนะที่เป็นแบบพวก media ต่างๆ เนี่ยทางแบรนด์เขาใส่ใจอีกแล้วอะทุกคน ก็อาจจะมีคำถามนะคะว่าคีย์บอร์ด แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะใช้ได้เหมือน full size หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า ตอบได้คำเดียวเลยค่ะว่าเหมือนนะคะ แต่แค่บางปุ่มเนี่ยอาจจะมีการใช้ฟังก์ชัน แล้วก็กดตัวนั้นตัวนี้เพิ่มเนาะสำหรับ media ต่างๆ ที่เขาใส่มาให้ตัวนี้ก็ไม่น้อยหน้ากับตัวใหญ่ ๆ เลยค่ะ เราสามารถกดฟังก์ชันล็อกได้นะคะ แล้วก็จะใช้ปุ่มฟังก์ชันต่างๆ ตั้งแต่ เอฟ ห้า ถึง เอฟ สิบสอง และปุ่มที่น่าสนใจก็คือปุ่ม เอฟ สิบสอง ค่ะ ปุ่มนี้เขาจะชื่อว่า Stealth Key จะเป็นการซ่อนโปรแกรมทั้งหมดที่อยู่ตรงหน้าจอค่ะ สมมุติว่าใครแอบเล่นเกมอยู่แล้วแบบเอ้ยไม่อยากให้ใครเห็นก็สามารถกดปุ่มนี้ ทีเดียวจบ ถามว่าอ้าว alternate tab มันก็ทำได้ป่ะพี่ อันนั้นมันช้า มันแบบต้องเลื่อนนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างงี้ แต่อันนี้คือกดปุ๊บปิดเสียงให้ด้วย แล้วก็ย่อหน้าจอให้ด้วยค่ะ อีกทั้งก็ยังมีปุ่มฟังก์ชันต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล็อก Windows หรือว่าปุ่ม macro การปรับโปรไฟล์ต่างๆด้วย แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากใช้ด้านแบบปุ่ม media ลดเสียงเพิ่มเสียง หรือว่าตัว Stealth Key เนี่ย เราก็สามารถกดฟังก์ชันล็อกนะคะกลับไปอีกรอบมันก็จะกลายเป็นพวก เอฟ ห้า ถึง เอฟ สิบสอง นะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของโปรแกรมกันบ้างดีกว่าค่ะ ว่ามีอะไรสามารถปรับเล่นได้บ้าง มาเข้าสู่หน้าโปรแกรมของทาง Asus rog นะคะ Americade คนดีคนเดิมนะคะ โปรแกรมเขานี่ครอบคลุมหลายตัวเลยค่ะ โหลดแค่โปรแกรมเดียวก็ใช้งานได้เลย เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เรามาดูในส่วนแรกค่ะ นี่กดตรงด้านข้างตรงนี้นะคะ ก็จะเจอกับรุ่นของเราจะเป็น เอ็น เอ็กซ์ TKL นะคะตัวนี้ ในส่วนของตรงคีย์นะคะ ก็จะเป็นการ setting ต่างๆ ว่าจะให้ปุ่มตัวนี้เนี่ยทำงานเป็นยังไงนะคะ หรือว่าจะใส่อะไรเข้าไปเพิ่มเติมไหม ตรงนี้เราก็สามารถเซตได้เลยค่ะ ขอแวะมาดูในมุมบนสักนิดนึงนะคะ ตรงนี้เราสามารถเซตโปรไฟล์ได้นะตามที่เราต้องการ อันนี้ก็จะลิงก์กันกับตัวปุ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ที่อยู่ตรงคีย์บอร์ดด้วยนะคะ เราสามารถเซตได้ทั้งหมด ห้า อัน แล้วก็ตัว default ของทาง Asus โดยตรงมาแล้ว หนึ่ง อันเนาะ อย่างนี้เราเลือกเป็นโปรไฟล์หนึ่งแล้วก็ setting เลยค่ะ บางคนอาจจะเซตไว้สำหรับเล่นเกมโดยเฉพาะโปรไฟล์หนึ่ง โปรไฟล์สอง ไว้อีกเล่นเกมหนึ่งอะไรอย่างนี้ ในส่วนของตรงนี้เราสามารถเซต macro ได้นะคะ คลิกตรงบริเวณนี้แล้วก็จะเจอกับ macro เราสามารถ record ได้เลยค่ะ แต่ว่าเฟซก็ไม่ค่อยได้ใช้ macro นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฟังก์ชันหนึ่งที่มีมาให้ในคีย์บอร์ดตัวนี้ ในส่วนของ Lighting ค่ะ ถ้าเกิดใครอยากดูสีไฟต่างๆเนี่ย เฟซทำช่วงเกี่ยวกับ Lighting Mode ไปแล้วนะ ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นการปรับโหมดต่างๆ ซึ่งมีเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วเราก็เลือกสีนู่นนี่นั่นได้แบบว่า สิบหกจุดแปด ล้านสีกันไปเลยนะคะ เลือกทิศทางสีก็ได้ ทิศทางสีทิศทาง ใครชอบแบบไหน บางคนก็อาจจะแบบไม่อยากเล่นไฟมาก แล้วก็สามารถ off ไปได้นะคะ ถ้าคนชอบไฟก็เลือกได้เลย อย่างเฟซเนี่ยคิดว่าพวก Color Cycle หรือว่าตัว Rainbow เนี่ยก็กำลังโอเคแล้ว แต่ตรงนี้เขาก็สามารถแบบว่าเซต template ได้อีกเนี่ย ดูมีเยอะมาก เห็นไหม พอเราเซตปุ๊บคีย์บอร์ดเราก็จะเปลี่ยนสีไปเลยค่ะ ในแท็บต่อมานะคะก็จะเป็นเกี่ยวกับเฟิร์มแวร์อัปเดต อันนี้ก็จะเป็นการอัปเดตตัวคีย์บอร์ดของเรา ให้เขาได้สามารถทำงานควบกับตัวโปรแกรมได้นะคะ ก็เข้ามาเช็คอัปเดตตรงนี้เลย เขาก็จะมีอัปเดตให้เรื่อยๆนะสำหรับใครที่เป็นสายไฟต้อง sync ทั้งตัวเอ่อ ซี พี ยู เมาส์ คีย์บอร์ดนะคะ ตรงนี้เขาก็จะมีเกี่ยวกับ Sync Device ให้ด้วย ก็จะเข้ากันเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ซี พี ยู การ์ดจอจากทางค่าย Asus นะคะ ในส่วนของหน้าโปรแกรมก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างจะสะดวกแล้วก็โหลดมาเลยใช้งานได้ปกตินะคะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของการ test เสียงแล้วก็โหมดไฟกันเลยดีกว่า เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับ ROG Strix Scope NX TKL ตัวแค่นี้ฟังก์ชันก็จัดเต็มเลยค่ะ แต่ที่ชอบจริงๆเฟซรู้สึกว่าโหมดไฟเนี่ยเขาปังมากนะ แต่แอบมีข้อสังเกตนิดนึงค่ะ ถ้าเกิดเราเนี่ยเอาที่วางข้อมือนะคะมาแปะไว้ มันก็จะไม่เห็นไฟอ่ะทุกคน อันนี้คือ sad นะโรงลิเกอย่างเราคือ sad นะ แต่ถ้าเอาออกก็คือยังเห็นเหมือนเดิมนั่นเองค่ะ ในส่วนของราคาเนี่ยตัวนี้เนี่ยจะอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะคะเฟซจะทิ้งลิงก์สั่งซื้อไว้ให้ใต้คลิปยังไงลองกดเข้าไปดูข้อมูลเพิ่มเติมกันได้ค่ะ แล้วก็จะทิ้งเว็บไซต์ของทาง Asus ไปด้วย อันนี้ก็ถือว่าเป็นคีย์บอร์ดเกมมิ่งอีกตัวหนึ่งที่น่าจับตามองมากสำหรับสายเล่นเกมนะคะ เพราะว่ามีปุ่มฟังก์ชันต่างๆ มาเพื่อแบบการนี้โดยเฉพาะ เดี๋ยวเรามาสรุปท้ายคลิปสำหรับ ROG Strix Scope NX TKL เป็นคีย์บอร์ดที่ลดขนาดลงมาทำให้มีพื้นที่ space ในการกวาดเมาส์มากขึ้น สายเล่นเกม เอฟ พี เอส น่าจะชอบกันค่ะ อีกทั้งคีย์บอร์ดตัวนี้นะคะ การเชื่อมต่อแบบ Type C ถ้าอยากพกพาคีย์บอร์ดก็แค่ถอดสายแล้วก็หิ้วไปได้เลยค่ะ อย่าลืมพกสายไปด้วยนะ และคีย์บอร์ดตัวนี้จะเป็นแบบ Mechanical Switch ที่เฟซได้รับมาก็จะเป็น Red นะคะ ลองไปฟัง sound test กันอีกรอบได้ ถ้าอยาก custom ก็สามารถเปลี่ยน keycap ได้ค่ะ หรือถ้ายังเร้าใจไม่พอสำหรับสายลงลิเกหรือว่าไฟ RGB นะคะ ตัวนี้ก็สามารถปรับสีได้เยอะมากหลายโหมดด้วย และเขายังมีแถบไฟตรงด้านข้างคีย์บอร์ดมาอีก oh my god แต่เสียอย่างเดียวค่ะ ถ้าเกิดใช้กับที่รองข้อมือนะคะ ที่เขาแถมมาให้ฟรีๆเนี่ย ก็จะปิดน้องไว้ค่ะ ก็จะไม่เห็นน้องสักเท่าไหร่ ไม่เป็นไรค่ะ ให้โลโก้ของน้องเขาเปล่งประกายออกมาก็พอ อีกปุ่ม media ที่เป็นไฮไลท์นะคะ เขาเรียกว่า Stealth Key ตัวนี้เราสามารถกดปุ่มเดียวปิดทั้งเสียงย่อหน้าจอต่างๆ ครบหมดเพื่อความ private หรือบางคนแอบเล่นเกมอยู่นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับน้องใหม่จากทางแบรนด์ Asus rog หวังว่าจะชอบน้องแล้วก็เอ็นดูน้องกันนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้เฟซด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปรีวิวหน้า จะมาป้ายยาอะไร รอรับชมกันได้เลย